นี่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนี่ สามสี่ตัวนั้นลงน้ำแล้ว ไม่ใช่ลงโคลนเลยนะเดี๋ยว ไปดูน้องสายใกล้ๆเนาะไปถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ นี่ แขกมากันแล้วเนาะมา นี่เล่นน้ำเล่นโคลนอะไรอยู่เลยเนี่ย นี่ครับ น้าเหมยนี่น้องสายนี่ ลงได้แต่น่าจะลงแล้วแต่เมื่อกี้แล้วนะผมมาไม่ทันโอ้โหดูว่าเปล่าดิ ไปแล้วเปื้อนทั้งตัวเลยดูดิแม่ นะ นี่นอนสบายใจเลย สบายใจนี่มันเป็นที่หนึ่งของมันนะ ถ้ามันลงแล้วมันจะนอนสบายใจ แต่ไม่ค่อยลงน้ำแล้วนะผมมาใหม่ๆนี่ลงน้ำตลอดนะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยลงน้ำเล่นโคลน สนุกกับการเล่นโคลนเฮ้ยติงหานชมติงหานชมก็ดูหน่อยเก๋ เฮ้ยเฮ้ยเหมยเลย เอาดูใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆไปอันตรายละ กลัวกลัวนะใช่ไหมเลย กลัวเปรียบชิบหาย ลองพังไว้ดิ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวไปอยู่ไกลๆแล้วเออเปียกหมดอะ เปียกปอนหมดเลย เหมือนนี่มันแย่งที่ อันนั้นจริงๆเนาะ นี่ มาดูใกล้ๆไอ้น้องทรายเนี่ย ดูเห็นไหม แสง เข้าเนาะแสงแสงเข้าไม่ค่อยเห็น แสงเข้านิดนึงนี่ปล่อยของเลย ของนะอย่างนี้ก็อันตรายเลย นี่สองตัวนี่นี่รักกันยังไงวะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ไม่ลงไม่ค่อยลงโคลนนะ ยังไม่ชอบไม่ชอบลงโคลนแต่ น้องชายกับน้าเหมยนี่ <laughs> ตลอดนะเป็นแบบปกติเนาะ ปกติของมัน ตัวเลย อากาศร้อนอย่างนี้เนี่ยเข้าเลยเนี่ย วันนี้ประมาณ เอ่อสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะอันนี้ แบบ ดูดิแดดออกกันเดี๋ยวนี้มันร้อนมาก อันนี้เป็นหน้าหนาวอยู่เนาะ อันนี้แบบ อากาศมันร้อนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยโหผมคิดว่าน่าจะมาวันละสองสามครั้งนู่นนะ เพื่อนจะได้ดูกันลังนาวเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกวันนะ เราใส่ได้นอนสบายใจเลย มีคุณน้าเฝ้าอยู่คุณแม่เฝ้าอยู่เนี่ยสบายใจนะ ดูดิ ดูดิ ขามันหยิบไปเรื่อยไปเต้ยเนาะ มี คุณแม่ เนี่ยคุณน้าเนาะ นี่น้องทรายเนี่ยมันจะเล่นตลอดเลย น้าเหมยมันก็เล่นเนาะโอ้ดับเบิลอีไปนู่นละ ดับเบิลอีเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นโคลนนะเพราะว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่โบอี้ลงมาลงโคลนนี้โดนปิงหรือเปล่าวังกัดเนาะทำให้ไม่กล้าเล่น นี่ดู แล้วทีนี้มันจะถึง ถึงเท้าทุกที เนี่ยมันจะใส่ของเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วเนี่ย เฮ้ยนี่นั่งเลย สนุกเลย นี่น้องทรายอ่ะ นี่น้องทราย เอ เออ แล้วมันจะขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้วถอยหลังก่อนเนาะ อันตรายว่ะ นี่ น้องทรายนั่นมันทุกทีเลย มันจะเล่นมันจะสนุกทั้งวันเลยนี่ นี่ทำให้ใครใครร้องหน่อยเนาะ แล้วเหมือนนี้ยังไม่ลงทั้งตัวนะรอให้ลงทั้งตัวเดี๋ยวก็ลง นี่ น้องใส่ครึ่งแล้ว ขี่หลังอ่ะนี่ขี่หลังนะเนาะเดี๋ยวมาดูข้างนี้ เฮ้ย เอ้ย ถอยแล้วนะน้องใส่ขึ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวถอยกันไหม นี่ นี่น้องใส่ลงต่อเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูวันละนิดวันละหน่อยนะเพื่อนๆเพื่อความบันเทิง เพราะว่าเห็นเพื่อนๆใน YouTube ชอบกันเนาะผมเลยได้ถ่ายให้นะ นี่ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย